สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามทุกท่านนะครับ ตอนนี้ท่านกำลังรับชมอยู่กับช่องเม็กมอเตอร์คาร์ซื้อขายรถบรรทุกมือสองนะครับก่อนอื่นนะครับก็ฝากท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้กับช่องเราด้วยนะครับ มาครับวันนี้นะครับพามาชมนะครับ รถที่ลูกค้าถามกันเข้ามาเยอะนะครับ ISUZU NPR 150 แรงม้านะครับ วันนี้มีเข้าแล้วทั้ง 2 คันนะครับ จะเป็นตู้ก็มีนะครับ หรือว่าจะเป็นกระบะก็มีนะครับ รถสภาพสวยทั้ง 2 คันเลยนะครับ คันนี้เป็นตู้ 10 บานนะครับ ตู้ 10 บานจดทะเบียนปี 2555 นะครับ คันนี้ก็จะเป็นคอกบรรทุกนะครับ เป็นกระบะบรรทุกนะครับ กระบะเพิ่งต่อเสร็จใหม่ๆเมื่อวานเลยนะครับ คันนี้ก็ NPR 150 แรงม้าเช่นกันนะครับ จดทะเบียนปี 2558 นะครับ สภาพรถสวยกริบเลยนะครับ รถคันนี้ ต่อกระบะมาใหม่นะครับ ก็เปิดราคาไปเลยแล้วกันนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ คันนี้จดทะเบียนปี 58 นะครับ กระบะขึ้นใหม่ทั้งลูกนะครับ ราคา 670,000 บาทนะครับ อยากได้คอกอยากได้อะไรก็เข้ามาคุยกันได้นะครับ เดี๋ยวเพิ่มเติมต่อเติมให้ได้นะครับ แล้วก็คันต่อไปนะครับ NPR 150 ปี 55 นะครับ คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 590,000 บาทเพียงเท่านั้นนะครับ รถสภาพสวยพร้อมใช้นะครับ ใครที่หารถเป็นตู้บรรทุกนะครับ คันนี้คือเหมาะเลยนะครับ เป็นตู้ 10 บานนะครับ ก็เดี๋ยวมารีวิวคันตู้กันก่อนเลยนะครับ สภาพรถนะครับ โดยรวมด้านนอกนะครับ ข้างบนก็มีติดตั้งใส่หมวกนะครับ ใส่หมวกแล้วก็สเกิร์ตด้านหน้านะครับ ก็คือตกแต่งให้สวยงามเลยนะครับ รถสภาพสวยพร้อมใช้นะครับ มีแอร์วิทยุพวงมาลัย power นะครับ คันนี้นะครับ ลูกค้าเครดิตดีใช้เงินออกรถเพียงแค่ 20,000 บาทนะครับ 20,000 บาทก็เป็นเจ้าของรถได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูภายในกันนะครับ ภายในสภาพสวยเลยนะครับภายใน รถล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับก็คือถ้าเอาคือพร้อมส่งได้เลยนะครับรถพวกนี้ไม่ต้องรอนะครับ รถคันนี้ก็เพิ่งเข้ามาได้แค่วัน2วันนะครับสภาพสวยเลยนะครับคิดว่าลงคลิปนี้ไปคิดว่าน่าจะอยู่ไม่นานนะครับเพราะว่า ขายราคา เท่าๆกับยอดจัดเลยนะครับลูกค้ามีเงินแค่ 20,000 ก็ออกรถได้เลยนะครับมีแอร์พวงมาลัย power ครบเรียบร้อยนะครับสภาพภายในสวยไม่มีที่ตินะครับ สภาพรอบๆคันนะครับตัวนี้ตู้บรรทุกยาว5เมตรนะครับ เป็นตู้10บานเปิดได้รอบคันนะครับ สภาพสวยเลยนะครับตู้ใหม่ๆเลยนะครับ มาดูสภาพคัสซีนะครับ คัสซีช่วงท้ายสวยครับคัสซีสวยตลอดทั้งเส้นนะครับจริงๆรถมันปีมันใหม่อยู่แล้วนะครับ พวกคัสซีไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ ยางนะครับยางเต็มทั้ง6เส้นนะครับสภาพยางดีทั้ง6เส้นนะครับคัสซีสวยตลอดทั้งเส้นแล้วก็ เบรกนะครับคันนี้ติดตั้งหม้อลมเบรกมาแล้วเรียบร้อยนะครับเสริมหม้อลมเบรกแล้วเรียบร้อยนะครับลูกค้าเอาไปไม่ต้องทำอะไรเพิ่มอีกนะครับมีหม้อลมเบรกนะครับระบบเบรกก็คือจบเลยนะครับ ยางนะครับใช้เป็นยาง ขอบ 17.5 แล้วเรียบร้อยนะครับล้อกระทะเป็นล้อกระทะแบบอลูมิเนียมนะครับก็คือข้อดีมันจะ เวลาเราวิ่งทางไกลนะครับถ้าเป็นล้อกระทะเหล็กมันจะร้อนนะครับแล้วก็เกิดให้ยางระเบิดได้นะครับหลังๆมารถที่เขาวิ่งล่องกันนะครับเขาก็จะเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้หมดแล้วนะครับเป็นล้อ กระทะอลูมิเนียมนะครับก็คือมันจะเบานะครับแล้วก็ระบายความร้อนได้ดีกว่าล้อเป็นเหล็กนะครับก็ราคาก็ แพงกว่าเหล็กขึ้นมาอีก เยอะเลยนะครับ แต่คันนี้ก็คือเป็นล้ออลูมิเนียมทั้ง6ล้อแล้วเรียบร้อยนะครับยางก็ สภาพยางดีทั้ง6เส้นนะครับยี่ห้อ Maxxis นะครับ 17.5 R Radial นะครับดอกยางเต็มนะครับ เดี๋ยวมาดูหัวใจหลักนะครับก็คือเครื่องยนต์กันนะครับ นี่นะครับก็มาดูเครื่องยนต์กันต่อนะครับเดี๋ยวให้ดูยางนะครับยางเห็นไหมครับยางเต็มทั้ง6เส้นนะครับ เครื่องยังไม่ได้ล้างนะครับรถเพิ่งเข้ามาได้แค่วัน2วันนะครับเครื่องก็ให้ลูกค้ามาดูเดิมๆก่อนเลยนะครับก็ล้างออกมาเสร็จก็น่าจะสวยอีกกว่านี้นะครับคือเครื่องแห้งดีครับไม่มีเยิ้มนะครับรอยมาร์กจุดต่างๆพวกนี้คือเหลือครบหมดนะครับเครื่องยังไม่เคยแกะนะครับก็คือรับประกันให้เลยนะครับเรื่องเครื่อง ก็สภาพถือว่าโอเคเลยนะครับ รถ ถ้าใหม่กว่านี้ก็อยู่ศูนย์นะครับราคาก็ ถูกวันถือว่าเกินครึ่งเลยนะครับคันนี้ผมขายให้ราคาถูกมากเลยนะครับปกติขายอยู่ที่60ต้นๆนะครับอันนี้ก็ มันมาเป็นตู้นะครับแถวอีสานบ้านเราไม่ค่อยเล่นอยู่แล้วนะครับก็ขายไป 590,000 บาทนะครับหรือว่าอยากได้เป็นกระบะนะครับก็เข้ามาคุยที่ร้านกันได้นะครับเดี๋ยวจะขึ้นกระบะให้ใหม่เหมือนคันนี้ก็ได้นะครับ เห็นไหมครับสภาพเครื่อง นะครับเครื่องอีซูซุเครื่องเดิมโรงงานนะครับ สภาพเครื่องแห้งดีไม่มีเยิ้มนะครับ สภาพดอกยางเหลือครบเหลือเต็มนะครับ ก็ใครที่หาอยู่นะครับเป็นตู้บรรทุกคันนี้ไม่ผิดหวังเลยนะครับเพราะว่าสภาพตู้ใหม่มากๆเลยนะครับเดี๋ยวมาเปิดดูตู้นะครับ ภาพตู้ ถือว่าดีเลยนะครับ ก็มันจะเปิดได้กว้างแบบนี้นะครับถ้าเป็นตู้10 บานนะครับเห็นไหมครับ ตู้นี้นะครับพอเปิดออกมาแล้วจะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับก็จะเปิดได้รอบด้านแบบนี้เลยนะครับเวลาเราขึ้นของมันก็สะดวกนะครับฝั่งนู้นก็เหมือนกันนะครับก็จะเปิดออกได้หมดนะครับทั้ง4ด้านเลยนะครับ ตู้สภาพถือว่าใหม่มากครับตู้ใบนี้ แล้วมาเปิดฝั่งด้านนี้กันดูนะครับ ก็ใครที่สนใจนะครับพิกัดร้านเราตั้งอยู่ที่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับเบอร์โทรศัพท์ 0934737429 นะครับแล้วก็0832299915 นะครับ เห็นไหมครับตู้ฝั่งด้านนี้นะครับ นี่นะครับมันก็จะเปิดออกมา โล่งๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ขึ้นของหรือว่าลงของนี่สะดวกเลยนะครับเห็นไหมครับ ตู้ก็คือโล่งแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ใครที่สนใจหรือว่าหาอยู่นะครับเป็นตู้บรรทุกนะครับ คันนี้พร้อมๆจบเลยนะครับในราคาเพียงแค่ 590,000 บาทนะครับถือว่าราคาแบ่งปันกันไปใช้นะครับยอดจัดไฟแนนซ์ จริงเครดิตดีสามารถ จัดได้เต็มเลยนะครับถ้าเครดิตดี นี่นะครับ สภาพรถสวยๆเลยนะครับ รอบๆคัน ตู้สภาพใหม่นะครับไม่มีรั่วนะครับไม่มีรอยรั่วไม่มีรอยน้ำซึมลงมานะครับ ก็นะครับ คลิปนี้นะครับก็ ดูคันนี้นะครับแล้วก็สำหรับคันนี้ก็ เอาไว้เป็นคลิป ของคันต่อไปนะครับเพราะว่าเนื่องด้วยระยะเวลานะครับของการลง คลิป YouTube นะครับค่อนข้างที่จะมีเวลาจำกัดนะครับก็คือไม่น่าจะเกิน10 นาทีนะครับก็เหลือเวลาอีกไม่มากนะครับเพราะว่าดูแล้วน่าจะรีวิวไม่จบนะครับเดี๋ยวก็ ให้ดูนะครับคันนี้นะครับเป็นคลิปคันต่อไปนะครับก็ยังไงก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ให้การติดตามแล้วก็รับชมมาโดยตลอดนะครับสำหรับคลิปหน้าเรามาดูคันนี้กันต่อนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ